สวัสดีค่ะทุกคน จะไปซื้ออะไร ให้แม่ยาย
ขนมจีน
มากินกับอะไร
แกงเขียวหวาน
มากินแกงเขียวหวานฝีมือใคร
ฝีมือลูกสาว
ลูกสาวคนนี้ เพิ่งเสร็จภารกิจมานะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อขนมจีนกันเลยค่ะ เราได้ขนมจีนมาแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่ขนมจีนแบบเข่งแบบครึ่งกิโลนะ ให้ทายว่าอันเนี้ยเนี่ยชุดละเท่าไหร่ ชุดละเท่าไหร่รู้ปะ
สิบบาท
ก็รู้ดิบอกไปเมื่อกี้ชุดละสิบบาททุกคนมีน้ำยาแล้วก็มีขนมจีนพร้อมด้วยชุดละสิบบาท ใครให้ถูกมากกว่านี้ไหมใครให้ถูกกว่านี้ไหมคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ อันนี้ชุดละสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดู reaction ในของแม่กินขนมจีนตีนไก่ฝีมือเรากันเลย
กำลังจะโตซะหน่อยเถอะ
กินแค่สองลูกค่ะ อีกลูกนึงมันกินไม่ได้ค่ะ
ทำไมอะ
ไม่เห็น
ไหน เอาเลยเปล่า
เอาเลย
แซ่บมาก
ยังไม่ได้กิน
อืม เดี๋ยวโชว์ตีนแซ่บนะคะ
เป็นไง
เอาไหมคะ สั่งได้ค่ะ
มองกล้องสิ
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานแหละ
แกงเขียวหวานเท้าไก่
ไป
มาเลยจ้า มาเลยจ้าแซ่บมาก ต้มเอนะ แกงเขียวหวาน เท้าไก่ ไม่เชื่อชิม อือหือ
เป็นไง
ต้มแกงเขียวหวานเท้าไก่สำหรับคุณไม่มีฟันนะจ๊ะ ไม่ต้องเคี้ยวเลยจ้า ไม่ต้องเสียเวลากลืนไปเลย